สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องได้เลขเจ้ผ้าแดงมาครับ ตัวเดียวเม็ดเดียว ใส่ก่อนหมู่เลย ตัวนี้ 5,000 เลย มักแฮง บ่าวหน่องก็เลยว่า คือสิมั่นใจแท้ว่าซั่น บ่มั่นใจจั่งใด เพิ่นมาบอกว่าซั่น บ่าวหน่องเลยถามว่าผู้ใดมาบอกเลข ลาวก็ว่า เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟัง ลาวก็ว่าฟังไว้เป็นแนวทางเด้อ ลาวว่าตัวเลขนี่มันมักไผมักมัน มันสิให้มักคือกันก็เป็นไปบ่ได้ หรือสิมักคือกันก็เป็นไปได้ แต่ว่าเจ้มักตัวนี้ เอาไปก่อนหางแรก เพิ่นว่า เอาไปก่อนหางแรก แล้วเจ้ก็เน้นก่อนแล้ว ตัวนี้ เจ้สั่งแม่เขาไว้แล้ว เพิ่นว่า เจ้สั่งแม่ไว้แล้ว เน้นตัวนี้เลยว่าซั่น ตัวละ 5,000 5,000 ว่าซั่น ก็แล้ว โอ้ คือสิคักแท้ว่าซั่น ก็ลองเบิ่งเด้อครับ เบิ่งไว้ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ เจ้ผ้าแดงเพิ่นมั่นใจของเพิ่น เพิ่นมักของเพิ่น แล้วเพิ่นก็ให้งวดที่แล้วนำ บ่แม่นว่าบ่ให้ ให้งวดที่แล้วนำ เลขตัวนี้ มันบ่ออก มันยังบ่ออกเลขตัวนี้ ลาวว่ามันใกล้เข้ามาแล้วบ่าวหน่อง มันใกล้เข้ามาแล้ว เลขมันอยู่ในผ้าแดงนั่นล่ะ ว่าหั่น งวดว่าหั่น 93 มันก็อยู่ในผ้าแดง แต่ว่างวดนี้ เจ้ใส่ก่อนหมู่เลย เอา ลาวว่าบ่ได้มีแค่นี้ใด ลาวว่าเลขบ่ได้มีแค่นี้ แต่ว่ามื้อนี้เอาตัวนี้ไปก่อน แล้วโค้งสุดท้าย เดี๋ยวจั่งมาอัดให้อีกเทื่อหนึ่ง ให้เจ้ได้เลขมาอีกก่อน เพิ่นว่า ให้เจ้ได้เลขมาอีกก่อน ให้เจ้พิจารณาก่อน แต่ว่าเลขตัวนี้ เจ้มักแฮง บ่าวหน่องเลยว่าเลขมันมาแต่ไส เป็นเลขฝัน เพิ่นว่า ผ้าแดงมาบอก ผ้าแดงมาบอกเลขเจ้ บัดนี้ ห้วย คันสิว่าเลขฝันก็คือบ่ว่าเลขฝัน คือสิลีลาแต่ว่าซั่น บัดนี้บ่าวหน่องเลยถามว่าฝันจั่งใด ลาวว่าลาวนอนอยู่ เหมือนกับมีผ้าอีหยังมาปิดหน้า เพิ่นว่า ตอนนอนน่ะ เหมือนมีอีหยังมาถืกหน้าเฮา มากระทบหน้าเฮา บัดนี้เจ้ก็เลยตื่น เจ้ก็เลยจับเบิ่งหน้า ก็เลยจับเบิ่ง เห็นผ้าแดง ผ้าแดงมันตกลงมาใส่หน้า ตกลงมากลางเลยเด้ ตกลงมากลางหน้าเลย เจ้ก็เลยจับเบิ่ง จับเบิ่งสิ จับขึ้นมาเบิ่ง เห็นตัวเลขเลย ชัดเลย เลขอยู่ในผ้าแดงน่ะ แล้วก็ว่า ห้วย สิมาบอกเลขกันอีกบ่ ว่าซั่น ก็บ่แน่เด้ บ่าวหน่องว่า เพราะว่าเจ้นี่ถืกใจ ถืกดวงกันแฮงกับผ้าแดงผืนนี้ ถืกกันแฮงว่าซั่น แม่นแล้วว่า คึดฮอดผ้าแดงยามใด ซื้อเลขในผ้าแดงยามใด ถืกยามนั้นว่าซั่น น้อยดอกสิ น้อยแฮงเลขสิบ่ออก ลาวว่า น้อยแฮงเลขที่จะบ่ออกในผ้าแดงผืนนี้ ลาวว่า ออกซุงวด 907 073 โอ้ย 97 60 มีหมด ลาวว่า มีหมด ลาวว่าเลขงวดนี้ก็สิมีในผ้าแดงอีกว่าซั่น ก็สิมีอีกว่าซั่น บัดนี้น้องก็เลยถามว่า เจ๊เห็นเลขตัวใดในผ้าแดงผืนนั้น ในมื้อนั้น ในฝัน ลาวว่าลาวเห็นตัวเดียวเม็ดเดียว 659 ตัวเดียวเม็ดเดียว 659 ตอนแรกเจ๊ว่าสิบ่ทันเว้าสู่ฟังดอก เห็นเจ้าถามมาก็เลยเว้าสู่ฟังไปก่อน เอาตัวเดียวไปก่อน เน้นตัวเดียวไปก่อน 5,000 เลยตัวเดียว เน้นๆ มักไผมักมัน มักไผมักมัน เพิ่นบอกว่าผ้าแดงมาบอกเลขเพิ่น คนผู้นี้ถืกใจ ถืกโฉลกกับผ้าแดงผืนนี้แฮงว่าซั่น ลองครับเด้อ เลขเจ๊ผ้าแดงครับ งวดที่แล้วเพิ่นก็ให้ไว้ เพิ่นว่ามันยังบ่ออก มาฝันเห็นอีกว่าซั่น ตอนแรกว่าสิรวบรวมเลขแล้วจั่งมาบอกเทื่อเดียว ลาวก็บอกว่าเอาหางนี้ไปก่อน เดี๋ยวถ้าได้อีก มันจั่งมาคุยกันอีกโค้งสุดท้าย คันอัดไปอีก คันมักอีหลี สิซื้อฮอดตัวละหมื่นพุ้นละว่าซั่น เดี๋ยวไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อน แต่ว่าตอนนี้สั่งลอตเตอรี่ไว้ เพิ่นสั่งลอตเตอรี่ไว้เด้อ 59 56 แล้วก็ 69 เอาให้ได้หลายที่สุด ได้มาเป็น 100 ใบก็เอามา ได้มา 200 300 ใบก็เอามา ลาวบอก ลาวสั่งลอตเตอรี่ไว้ ลาวสั่งลอตเตอรี่ให้เขาหามาให้ 59 59 56 แล้วก็ 69 สามโตนี่ล่ะ เน้นไว้ก่อน ลอตเตอรี่หาได้เท่าใด เอาเท่านั้น เหมาหมดว่าซั่น จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขเจ๊ผ้าแดงครับ เลขฝันเพิ่น ฝันเห็นผ้าแดงครับ ผ้าแดงมาบอกเลขเพิ่น งวดนี้วันที่ 16 เข้ามารับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา เดี๋ยวบ่าวหน่องสิหาตัวเลขให้คือเก่า ก็ลองเบิ่งว่ามื้อนี้ งวดนี้ตัวเลขสิเป็นตัวใด ถ้าผู้ใดมีเลขดีๆ มีความฝันดีๆ ทักมาหาบ่าวหน่อง บอกความฝันสู่ฟังแล้วก็บอกเลขสู่ฟัง เดี๋ยวบ่าวหน่อง ผู้ใดแปลเลขบ่เป็น ได้เลขมาฝันดี แต่ว่าแปลเลขบ่เป็นก็มาเอามาบอกบ่าวหน่อง เดี๋ยวบ่าวหน่องสิมาเว้าลงช่องให้ เพื่อเอฟซีหลายๆ คนสิมาแปลซอยกันเนาะครับเนาะ แล้วก็เฮาก็จะมารับโชคมานำกัน เอา ย้ำเลขผ้าแดง เจ๊ผ้าแดงอีกรอบหนึ่งครับผม 659 เลขสามโต 659 ซื้อตอนนี้ 5,000 ลอตเตอรี่อีก สั่งไม่อั้น 56 59 แล้วก็ 69 ลาวว่าลาวบ่ได้หาเลาะซื้อทั่วทีปลอตเตอรี่ ลาวสิซื้อเฉพาะขาประจำ ลาวบ่ได้ว่า ผู้ใดสิไปขายให้ลาวก็ได้เด้ ลาวก็เลือกเด้ ลาวก็เอาเฉพาะขาประจำที่ลาวเคยซื้อ ก็ลองเบิ่งครับเด้อ ลองพิจารณาเบิ่งเลขเจ้ผ้าแดงครับ บ่าวหน่องก็บ่ฮู้ดอกว่าเลขมันสิมาตัวใด แต่ว่าเพิ่นมักเลขตัวนี้ และเพิ่นก็ขอบูชาผ้าแดงผืนนี้กับบ่าวหน่องมาตลอด บ่าวหน่องบอกว่าบ่ต้องดอก แค่เจ้ถืกเลขกับผ้าแดงนี่เจ้ก็บ่อึดเงินใช้แล้วล่ะ บ่ว่าเลขลาว บ่ว่าฮานอย บ่ว่าเลขหยัง เจ้ก็ถืกหมด มาสู่หม่อง มาสู่ยามเอาโลด แม่นครับ คนมักเล่น คนมักซื้อ เพิ่นบ่ได้ซื้อแต่เลขไทยดอก เพิ่นว่าเลขไทยเดือนหนึ่งมีสองมื้อ สู้เลขต่างประเทศบ่ได้ว่าซั่น มีซุมื้อเอาโลดว่าซั่น <laughs> เนาะ เอา จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่งครับเด้อ เลขเจ้ผ้าแดงครับ 659 งวดวันที่ 16 มิถุนา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวง ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี มีเงินใช้ไม่ขาดมือ กินไม่หมด จกบ่เบิด อิหยังล่ะเขาเอิ้นหยัง บ่าวหน่องก็เว้าบ่เป็น อยากเว้าอยู่ แต่เว้าบ่เป็น เอาง่ายๆก็คือ มีกินมีใช้บ่ขาดมือนั่นล่ะเนาะ <laughs> เว้าตามสไตล์เจ้าของดีล่ะ มีกินมีใช้บ่ขาดมือ เฮ็ดหยังก็ให้เจริญรุ่งเรืองไปเนาะครับเนาะ ชีวิตเฮาดิ้นรนกันไปคือเก่าครับผม ช่วงนี้บ่าวหน่องก็อาจจะยุ่งๆแหน่ ก็อาจจะลงคลิปบ่ได้หลายคือแต่กี้ ก็อาจสิลงมื้อละคลิป มื้อละสองคลิปเนาะ ก็ค่อยติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวหน่องคือเก่าเนาะครับเนาะ จั่งใดงวดนี้วันที่ 16 นี่เฮามารับโชคไปนำกัน เลขหลวงปู่สรวงบ่าวหน่องก็ลงให้แล้ว มีหลายคนอยู่ ทักมาบอกว่า ให้บ่าวหน่องขอเลขหลวงปู่สรวงให้แหน่ ขอเลขตาไคให้แหน่ แล้วก็ขอเลขแม่ฮันนี่ให้แหน่ เดี๋ยวบ่าวหน่องสิจัดการให้เด้อครับเด้อ ทีละคนครับ ทีละคนก็มีทั้งอยากให้อัดคลิป แล้วก็บ่ต้องอัดคลิป เพิ่นว่า เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งกัน คันผู้ใดอัดคลิปเดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิลงให้ ถ้าผู้ใดบ่ได้อัดคลิปก็แล้วไป ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 16 มิถุนา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง มีอิหยังดีๆ เด็ดๆ บอกกันนำ ก็ขอให้ทุกคนโชคดี สวัสดีครับ